สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ กับทีมงานของทางบริษัท
ครับ
isac Engineering จำกัดนะครับ
ครับ
ที่จะนำความรู้และก็สาระนะครับ เกี่ยวกับ เทคโนโลยีการสื่อสารภายในองค์กรมาฝากให้กับทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ก่อนที่จะไปเข้าในส่วนของเนื้อหาสาระที่เราเอามาแนะนำกันในวันนี้นะครับ
ครับ
ก็มาอัปเดตสถานการณ์โควิด -19 นะครับ ในวันนี้กันหน่อยนะครับ
ครับ
ก็วันนี้เป็นวันที่ 29 นะครับ เมษายน 2563 นะครับ วันนี้เป็นวันตรงกับวันพุธ
ครับ
นะครับ อัปเดตยอดผู้ติดเชื้อกันหน่อยครับพี่อาร์มครับ
ครับ ผู้ติดเชื้อวันนี้ก็ 9 คนนะครับ ก็ถือว่าต่ำ10เป็นวันที่ 3 ติดต่อกัน
วันที่ 3 ติดต่อกันแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้เป็นที่น่ายินดีนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตเลย
ครับไม่มีผู้เสียชีวิตครับ
นะครับ ก็ในอนาคตต่อไปนะครับ ก็คิดว่าน่าจะลดลงเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับ
จนถึงระดับที่ไม่พบผู้ติดเชื้อนะครับ ในประเทศของเราแล้วนะฮะ
ครับ
ก็ยังไงก็รอฟังข่าวดีกันต่อไปนะครับ
ครับ
เรื่องของสถานการณ์ก็ คลี่คลายแล้วนะครับ ในส่วนของ โควิด -19 นะครับ
ครับ
ก็ นะครับ ก็มีข่าวมาฝากกันอีกนิดหนึ่งนะครับ ในเรื่องของโควิด -19 นะครับ
ครับ
ในส่วนของกทมนะครับ
เป็นการ
ก็ไฟเขียวนะครับ
คลายล็อกยังไม่ปลดนะครับ
คลายล็อก
แค่คลาย
ยังไม่ คลายล็อก ในบางที่บางจุดนะครับ
แล้วประมาณว่าขันออกมานิดนึงอย่าให้มันแน่นมาก
<laughs> หลังจากที่ขันแน่นมาแล้วนะครับตอนนี้ก็คลายล็อกกันมานิดหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
ในส่วนของหลายๆสถานที่นะครับ ที่เตรียมนะครับ เตรียมจะเปิด ที่จะกลับมาให้บริการกันอีกครั้งนะครับ
ครับ
ก็หลักๆที่ทางกทมประกาศมานะครับ วันนี้ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 8 สถานที่หลักๆด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงกันนิดนึงนะครับ
ครับผม
ก็ ที่แรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของร้านอาหารนะครับ ที่จะทำการคลายล็อกกันแล้วนะครับ ให้เรากลับไปใช้ชีวิตกันได้เหมือนเดิมนะครับ
ก็
ในเรื่อง
ครับ
การกิน นะครับ
ประมาณว่านั่งได้นะครับ แต่ให้ห่างกันมี
ความเป็น social distance นะครับก็จริงๆแล้วก็มีข้อกำหนดออกมาด้วยนะครับในส่วนของร้านอาหารที่จะเปิดให้บริการนะครับ
ระยะห่างนิดนึง ใช่ครับ ครับ
ก็ทางกทมก็ขอความร่วมมือมานะครับ
ครับ
ในเรื่องของการตรวจวัดไข้ลูกค้านะครับ จัดสถานที่นะครับ เว้นระยะห่างกัน 1.5 ถึง 2 เมตรนะครับ โดยประมาณ แล้วก็ยังงดจำหน่ายในส่วนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่นะครับ แล้วก็เรื่องของบริการชาบูปิ้งย่างนะครับ อาจจะเป็นอาหารโปรดของหลายๆท่านนะครับ ก็ยังงดให้บริการอยู่นะครับ
ครับ
ในส่วนของการ รับประทานที่จะต้องรวมกลุ่มกันนะครับก็ยังงดอยู่
อืม
นะครับ
นั่งได้แต่ต้องมีระยะห่าง
ใช่
ประมาณนั้นครับ
ใช่ครับ ก็สถานที่ที่2นะครับที่ทางกทมคลายล็อกนะครับก็จะเป็นเรื่องของตลาดและก็ตลาดนัดนะครับ ก็ท่านใดที่ ซื้อกับข้าวมาทานนะครับจากตลาดก็สามารถที่ไปเดินเลือกซื้อเลือกหากันได้แล้วนะครับ
ครับ
ครับผม ต่อไปก็เป็นสถานที่ออกกำลังกายนะครับสวนสาธารณะ นะครับ สถานที่ที่4ก็จะเป็นสวนสาธารณะ สถานที่ที่5นะครับก็จะเป็นเรื่องของร้านตัดผมร้านเสริมสวยนะครับตรงนี้ก็คิดว่าหลายๆท่านอาจจะ เริ่มคิดถึงกันแล้วนะครับรวมถึงผมด้วยนะครับเพราะว่าผมเริ่มยาวแล้วจริงๆนะครับตอนนี้
ครับ
เรื่องของ บริการก็จะอนุญาตให้เป็นในส่วนของเรื่องการ ตัดนะครับการสระการไดเท่านั้นยังไม่รวมถึง การทำสีดัดผมอะไรพวกนี้ยังไม่รวมถึงนะครับ
อืม
ก็อาจจะต้องอดใจรออีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับสถานที่ที่6เป็นที่ ร้านตัดขนสัตว์นะครับ ตัดแต่งขนสัตว์ก็เปิดให้แล้วนะครับ
ครับ สำหรับน้องหมาน้องแมวนะครับขนยาวก็เหมือนคนนะครับก็คง
ก็คงจะอึดอัด
<laughs> ยาวพอกัน
<laughs> ก็จะได้กลับไปใช้บริการกันอีกครั้งนะครับ
ครับ
สถานที่ที่7ก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับคลินิกและก็สถานพยาบาลต่างๆนะครับ ก็อาจจะยังงดเว้นในส่วนของเรื่องความสวยความงามกันไปก่อนนะครับตอนนี้
ครับ
นะครับแต่เรื่องของการรักษานะครับก็หลายๆที่ที่ปิดไปก็กลับมาเปิดให้บริการกันอีกครั้ง นะครับ ที่สุดท้ายก็จะเป็นพวกสนามกีฬานะครับสนามกีฬาก็จะเป็นหลักๆก็ที่เปิดให้บริการก็เป็นสนามกอล์ฟนะครับเทนนิสและก็แบดมินตันนะครับที่กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งนะครับ ซึ่งทั้งหมดนะครับที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับก็รอบังคับใช้อีกครั้งหลังจากที่ทางสบคประกาศนะครับ
ครับ
ก็เป็นข่าวดีนะครับที่เราเอามาฝากกับทาง ท่านผู้รับชมนะครับกันในวันนี้
ครับ
นะครับ
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา แนะนำสินค้าเป็นอะไรดีครับคุณนพพล
ครับผมก็หลายๆวันที่ผ่านมานะครับเราก็มี การพูดถึง solution
ครับ
เกี่ยวกับ Work from Home นะครับ
ครับ
ก็เราได้พูดถึงกันไปหลายวันแล้ว
ครับ
หลายท่านอาจจะเริ่มเบื่อกันแล้วนะครับวันนี้เราก็เลยสลับมาเป็นคิวของ อุปกรณ์นะครับ Accessory ที่เป็น Gadget
ครับ
นะครับเพื่อช่วยในการอำนวยความสะดวก ในการทำงานให้กับพนักงานรับสาย นะครับได้ทำงานได้สะดวกคล่องตัวนะครับ ก็วันนี้ สินค้าที่เราจะมาแนะนำกันนะครับก็จะเป็นอันนี้ครับ อยู่ในมือผมแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น headset นะครับหรือว่าชุด หูฟังสำหรับพนักงานรับสายนะครับ ก็ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ก็จะเป็น ยี่ห้อ Yealink นะครับ รุ่น W ขอโทษครับ เป็นรุ่น YHS นะครับ 33 นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็ จะมาในดีไซน์ที่สวยงามนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามา unbox ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตเอากล้องลงมาด้านล่างนิดหนึ่งนะครับ ให้ได้รับชมกันชัดๆนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องให้ดูกัน ก็ภายในเซตนะครับ ก็จะมี อุปกรณ์มาให้นะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้จะเป็น นวมที่เป็นโฟมนะครับสำหรับเอาไว้รองตัวชุดหูฟังนะครับ ให้ มีความนุ่มนะครับ แล้วก็สบายนะครับในส่วนของการใช้งานเวลาเราไปแนบหูนะครับ ก็จะ นิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ในเซตนะครับ ก็จะประกอบด้วย ในส่วนของหูฟังนะครับ พร้อมไมค์นะครับ ไมค์ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาลักษณะประมาณนี้นะครับ สามารถปรับองศาได้นะครับ เรียกว่าน่าจะเกือบ 360 องศากันเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ นอกจากนั้นก็จะมาพร้อมสายนะครับ ความยาวประมาณ 1 เมตรนะครับ ตัวนี้
ครับ
แล้วก็
เป็นแบบหูเดียวนะครับ
เป็นแบบหูเดียวนะครับ อันนี้เป็นแบบโมโน
ครับ ใช่ครับครับ
ตรงนี้
ก็คือไม่ได้ปิดกั้นจากโลกภายนอกทั้งหมดก็คือมีอีกหูหนึ่งไว้ฟังเสียงด้านนอกได้
เอาไว้ฟังเสียงจากด้านข้างได้นะครับ
ใช่ครับ สำหรับ call center โดยเฉพาะ
ครับผม ใช่
ครับ
แล้วก็ จะมีตัวคลิปนะครับสำหรับหนีบนะครับ ไม่ให้สายมัน รู้สึกว่าเกะกะจนเกินไปนะครับ สามารถที่จะเหน็บที่ชายเสื้อได้นะครับ
ครับ
ก็จะมีตัวคลิปตัวนี้มาให้ด้วยนะฮะ ในเซ็ตของ Yealink นะครับ รุ่น YHS33 นะครับ
ครับ
ต่อมานะครับที่จะมีมาให้ในเซตนะครับ ก็จะเป็นสายเชื่อมต่อนะครับ กับตัว headset นะครับ ลักษณะการเชื่อมต่อนะครับ ก็สามารถที่จะ ปลั๊กเข้าไปในรูปแบบนี้ได้เลยนะครับ เสียบค่อนข้างง่ายเลยนะครับ แล้วก็ปลายสายนะครับ จะเป็นพอร์ตที่เป็นแบบ RJ9 นะครับ สามารถที่จะต่อกับเครื่องโทรศัพท์นะครับ ที่เป็น พอร์ต RJ9 ได้นะครับ ของเราที่จะมาให้ทุกท่านได้รับชมวันนี้นะครับ ก็จะเป็น ตัวเครื่องนะครับ IP Phone ของ
ครับ IP Phone
NEC
ครับ
นะครับ ก็เดี๋ยวเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยว
ก็เดี๋ยวผมตรงนี้นิดนึงนะครับตัวนี้ตัวสายจะเป็นขดนะครับ
เราไปรับชมกันเลย
สามารถยืดได้นะครับ
ถ้าต้องการเพิ่มความยาวก็สามารถยืดหดได้นะครับ ตรงนี้
ใช่ครับ
ครับผม ก็หลังจากแกะกล่องมาแล้วนะครับ เราก็จะไปว่ากันที่สเปครวมๆกันนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับในส่วนของน้ำหนัก
ครับ
ก็จะอยู่ที่ ประมาณ 50 กรัมนะครับ ถือว่าค่อนข้างเบามากเลยจริงๆนะครับ เรื่องของการใช้งานนะครับ ถ้าในกรณีที่พนักงานรับสายต้องใช้งานทั้งวันนะครับ
ครับ
ก็ น่าจะสะดวกสบายนะครับ เพราะน้ำหนักเบานะครับ และก็ ในชุดนะครับก็จะมีตัว โฟมรองสำหรับหูฟังมาด้วยในกรณีที่อยากให้นิ่มขึ้นนะครับ อย่างที่แกะให้รับชมเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ใช่ครับ นี่ครับจะเป็น accessory นะครับสำหรับเปลี่ยนได้
แล้วก็วันนี้นะครับเราจะมี การสาธิตนะครับวิธีการเชื่อมต่อตัว Headset นะครับ ของ Yealink นะครับรุ่น YHS นะครับ33 กับตัวเครื่องนะครับ IP Phone ของตู้สาขารุ่น NEC SL 2001 นะครับ เรื่องของการใช้งานร่วมกับ IP Phone นะครับ
ครับ
ก็จะมีฟีเจอร์นะครับให้เราสามารถใช้งานได้ หลากหลายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงเรื่องของการใช้งานกันด้วยนะครับ
ครับ ก็ เรามาประกอบกับเครื่อง IP Phone เลยนะครับ
ครับผม
คุณพงศ์ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง IP Phone ของ ตู้ NEC SL 2001 นะครับ เป็นรุ่น IP7WW8 IPLD-C1 นะครับ ครับ รุ่นนี้จะเป็น IP Phone นะครับ ก็คือมีช่องสำหรับเสียบสายแลนแล้วก็มีช่องสำหรับต่อ สายแลนเข้ากับ PC ด้วยนะครับ ครับ รุ่นนี้จะมีพอร์ตสำหรับเสียบ Headset โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับเป็น แจ็คแบบ RJ9 นะครับ ครับ ครับ เมื่อเสียบเข้าไปแล้วนะครับ เราก็มา ดูวิธีการตั้งค่านะครับ ให้กดที่นะครับ Cursor Key นะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าจอ ต้องหมุน ครับ <coughs> ดูกันที่ตัวเครื่องนะครับ ให้เรากดที่ Cursor Key นะครับ ด้านล่างนะครับ ครับ แล้วก็กด ลูกศรลงนะครับ มาที่ข้อ Phone Setting นะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกที่ Headset นะครับ ครับสำหรับ ฟังก์ชันนี้นะครับจะเป็นการปรับ เสียง Ringing นะครับของ Volume Headset นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาแสดงต่อนะครับว่า สามารถตั้ง เป็น Ringing ของ Headset ได้ จากตู้นะครับ เมื่อเราตั้งแล้วเสียง Ringing นี้จะดัง จากหูฟัง Headset นะครับ ไม่ได้ดังที่เครื่องนะครับ ครับ แล้วก็โอเคเข้าไปนะครับ ต่อไปนะครับให้เรากด เข้ามาที่ Key Assignment นะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ อันนี้จะเป็นการตั้งค่าปุ่มนะครับ ทั้ง 8 ปุ่มนะครับ ต่อหน้านะครับ ผมจะเลือกที่ปุ่มที่ 32 นะครับ ผมจะตั้งค่าเป็น headset นะครับ ให้กด ลูกศรเข้าไปนะครับ แล้วก็ ตั้งเป็น headset นะครับ กดลูกศรเข้าไปนะครับ Save Complaint นะครับ ครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าปุ่มที่ 32 ที่เราตั้งเป็น headset นะครับ จะขึ้นว่า headset หรือไม่นะครับ ให้เรากด ปุ่ม scroll นะครับ ก็จะเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยนะครับ ตามที่เคย อธิบายไปแล้วนะครับ ครับ เลขสุดท้ายนะครับ เลข 32 นะครับ ก็จะขึ้นเป็น headset นะครับ ก็แสดงว่าการตั้งค่าของเราเรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของตัวเครื่องโทรศัพท์นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ มาดูที่ ตู้สาขานะครับ NEC SL 2001 นะครับ ครับ ตัวนี้นะครับ ให้เราเข้ามาที่ 1502 นะครับ เลือกเบอร์ที่เราจะทำการตั้งนะครับ ที่นี่เป็นเบอร์ 356 นะครับ แล้วก็มาที่ข้อ 41 นะครับ ข้อนี้นะครับ ให้เราเลือกที่ Headset Ring นะครับ 150241 นะครับ Headset Ring แล้วกด Apply นะครับ ครับ เมื่อมีสายโทรเข้าที่เครื่อง IP Phone เครื่องนี้นะครับ ก็จะ ดังที่ตัว Headset นะครับ ไม่ได้ดังจากตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทดสอบโทรเข้ากันดูนะครับ ว่าจะ ดังที่ Headset หรือไม่นะครับ ครับ ตอนนี้มีสายเรียกเข้าแล้วนะครับ ก็จะ มาดังที่ Headset ตัวนี้นะครับ เนื่องจากเราตั้งค่าไว้ที่ตู้นะครับ ให้ดังเป็น Headset Ring นั่นเองนะครับ
โดยที่ตัวเครื่องนะครับก็ยังคงมีเรื่องของสัญญาณไฟกระพริบนะครับ
ใช่ครับ
ที่เป็น Message Lamp ให้เราทราบนะครับ ว่ามีการเรียกเข้านะครับ
เดี๋ยวผมจะทดลองเอาไมค์เข้ามาที่หูฟังนี้ดูนะครับ ครับ
สัญญาณเสียงตัวนี้นะครับก็จะเข้ามาที่ตัวหูฟังนะครับหรือว่า ตัว headset นะครับของเรานะครับให้กับทางพนักงานรับสายนะครับสามารถที่จะทราบนะครับในส่วนของเรื่องการเรียกเข้า
ครับ
ก็คืออันนี้เป็นเรื่องของ เสียงกระดิ่งดังนะครับส่วนตัวเลยก็คือจะดังจากตัวหูฟังนะครับของทางพนักงานรับสายนะครับ
ใช่ครับถ้ากรณีที่เป็น call center จริงๆแล้วเนี่ยก็อาจจะ มี เราเรียกว่า
อาจจะมีพนักงานรับสายอยู่น่าจะจำนวนมากนะครับ
ใช่จำนวนมาก ครับ ถ้าเกิดเสียงกระดิ่งดังขึ้นมาเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าเป็นเครื่องไหนเป็นเครื่องไหนและเครื่องอื่นก็อาจจะคุยกับลูกค้าอยู่ได้ยินเสียงกระดิ่งอาจจะไม่
ครับ ป้องกันเรื่องการสับสนนะครับ
ใช่
ระหว่างเสียงกระดิ่งของแต่ละเครื่องนะครับ
ครับ
ก็ให้มาดังที่หูฟังนะครับใน2
ครับ
headset ของพนักงานรับสายเลย นะครับ
ครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็น ใช้งานกับเครื่อง ของ SL 2001 ได้นะครับ
ครับ
คุณภาพของเสียงเป็นไงบ้างครับคุณนพพลได้ลองหรือยังครับ
คุณภาพเสียงเท่าที่ลองนะครับตัวนี้จัดว่าดีมากเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
แล้วก็นะครับสามารถที่จะนำไปใช้กับตัวเครื่อง ได้หลายๆยี่ห้อเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ที่เราทดสอบกันมาแล้วนะครับก็จะเป็นของ Yealink นะครับ
ใช่แน่นอนครับของ
ก็คือได้แน่นอน
yealink
<laughs> ได้แน่นอนนะครับตัวนี้ แล้วก็รวมไปถึงIP Phone จากค่ายอื่นด้วยนะครับ
ครับ
ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับในกรณีที่พอร์ต headset เป็น RJ9 นะครับ
ครับก็เดี๋ยว ลองให้คุณนพพล รับสายดูนะครับจาก headset ตัวนี้
เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาทดสอบเกี่ยวกับเรื่องเสียงนะครับเดี๋ยวเราจะไปเปิด speaker ของตัวเครื่องโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
ได้ยินชัดเจนไหมครับ ครับผม
ครับได้ยินครับ
โอเคครับ
ครับเสียงเป็นไงบ้างครับ
ครับชัดเจนครับครับผม
ครับชัดเจนนะครับขอบคุณครับ ครับก็ใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับ เครื่อง IP Phone นะครับของ NEC นะครับ SL 2001
ครับ ก็นะครับในส่วนของ ตัวสินค้านะครับที่เรานำมารีวิวกันในวันนี้นะครับถ้าท่านใดนะครับต้องการที่จะทดสอบนะครับทดลองก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ
ครับ
ตอนนี้ ก็สามารถที่จะเข้ามาทดสอบกันได้ที่บริษัท isac Engineering ของเรานะครับ
หรือว่าติดต่อเซลล์ที่ดูแลก็ได้นะครับ
ครับผม
สมมติถ้ามีหัวเครื่องยี่ห้ออะไรอยู่สงสัยว่าใช้งานได้ไหม
ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ
ใช่ บอกว่าช่วยทดสอบให้หน่อยว่าใช้งานได้ไหมนะครับของ ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้
ใช่ครับ
ต่อมาเราก็จะทำการทดสอบให้นะครับแล้วก็จะ
ทางเราก็ยินดีดูแลให้ตรงนี้นะครับ
ทดสอบให้แล้วก็แจ้งผลไปนะครับ
ครับผม ก็ในส่วนของวันนี้นะครับที่เรานำตัวอุปกรณ์นะครับมารีวิวนะครับก็ต้องขออนุญาตจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
ในส่วนของเทคโนโลยีการสื่อสารนะครับภายในองค์กรก็จะมีนะครับเรื่องของสาระน่ารู้นะครับมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ solution ก็ดีนะครับ
ครับ
ในส่วนของ gadget ต่างๆก็ดีนะครับก็เราจะนำมาฝากให้กับทุกท่านนะครับได้รับชมกันใหม่ในโอกาสถัดไปนะครับก็ถ้ายังไงถ้าท่านใดยังไม่ได้กดไลค์นะครับหรือว่ากดติดตามเพจของเรานะครับก็ รบกวนช่วยกดติดตามกันด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเทปหน้าขึ้นมาก็จะ ได้มีการแจ้งเตือนไปนะครับว่ามีการถ่ายทอดสดอยู่จะได้เข้ามาดูกันเยอะๆครับ
ใช่ ใช่ครับผมหรือว่าสนใจจะสั่งซื้อสินค้านะครับ
ได้ครับ
ก็ติดต่อผ่านที่เพจของเราได้เลยนะครับก็จะมีเจ้าที่นะครับคอยดูแลนะครับให้กับทุกท่านนะครับที่ติดต่อเข้ามาได้รับความสะดวกกันนะครับ
ใช่ครับ ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับผมแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ